และเขาก็กลับมาอีกครั้งกับมันฝรั่งสู้ชีวิต Brotato และมันฝรั่งที่โชคดีที่ได้รับเลือกในวันนี้นั่นก็คือ บูมันฝรั่งสายกระทิงดุบวก Max HP 20 บวก 15 HP Regeneration บวก 10 Armor แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่เรานั้นเนี่ยปรับแต่งค่า Regen ของเรานั้นจะได้ผลดีเพิ่มขึ้นอีก 50% เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าความสามารถของมันนั้นเอามากลบจุดด้อยที่มันนั้นไม่สามารถถืออาวุธได้นั่นเอง และถ้าถามว่าถืออาวุธไม่ได้แล้วจะโจมตีศัตรูยังไง ความสามารถของมันคือ มันนั้นจะทำการระเบิดรอบตัว เมื่อเกิด damage ที่ตัวของมันเองนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะ มันจะทำ damage แบบ 300% ทุกๆค่าการโจมตีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ระยะไกล การโจมตีแบบ Elemental หรือว่าเป็นธาตุนั่นเองนะฮะ แค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันสะใจสุดๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Danger 2 แล้วมาแล้ว มานี่พวกแก มาดูนี่ มาดูมันฝรั่งสายกระทิงดุในการโจมตีของเขากัน มานี่รวบรวมมาแล้วปัง หายทั้งฝูงคุณผู้ชม เป็นไง มันสะใจไหม ผมบอกแล้วว่าตัวเนี้ยเกิดมาเพื่อผม นี่ต้นไม้หายไปด้วย ถือว่าเป็นตัวที่สะใจเอาเรื่องบวก Max HP มาก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเรานั้นเนี่ยจะเน้นพุ่งชนศัตรูฉะนั้น HP เป็นสิ่งจำเป็นและเดี๋ยวเราเอา Alien Worm มา เพื่อที่เรานั้นจะบวก HP แล้วก็ Regen นะฮะเมื่อกี้เดี๋ยวนะ Regen ของเราอยู่ที่ HP Regen ของเราเนี่ยตอนแรกบวกที่ 15 ใช่ไหมตอนนี้เป็น 24 แล้วนะ เพราะว่ามันมีบวก 50% จาก 15 บวก 50บวก 50 ก็เป็นเอาประมาณ 7 แล้วกัน 7 แล้วเมื่อกี้บวกอีกประมาณ 2 2 7 แล้วบวกอีก 1 บวกอีก 1 มันจะบวก 50% ของ 1 ก็ 0.5 ช่างมันแล้วกันคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็คือเลือดเด้ง 2.2 ต่อวินาทีแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเยอะมากนะสำหรับในช่วงแรกนะฮะ ฉะนั้นต่อไปสิ่งที่เราจะเอามาก็คือไอ้นี่ดีไหมเม่นน้อยเนี่ยจะบวก damage ใช่ไหมเอามาก็แล้วกันนะถึงแม้ว่าจะลด regen ของเราหายไป ซึ่งมันทดแทนกันพอดีแต่ damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 3 ด้วยกันระยะใกล้เพิ่มมา 2 ระยะไกลเพิ่มมา 1 ตอนนี้ damage ระเบิดของเราอยู่ที่ 39 แล้วฮะคุณผู้ชมฮะข้ากำลังคิดว่าการจะทำ damage ระเบิดของข้านั้นให้พุ่งทะยานถึงสักเท่าไหร่ดีวะ 200 ก่อนเป็นขั้นต่ำมันน่าจะระเบิดตายทุกตัวไว้สำหรับ 200อะนะส่วนพวกแกนั้นตามข้ามานี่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 มารวมกันไว้รวมกันเราอยู่ รวมกันเราอยู่แล้วก็ระเบิดตายไปให้หมู่เลยพูดอะไรของเขาอะเอาเป็น melee damage นะฮะ damage ระยะใกล้มาแล้วเดี๋ยวเราเอา charcoal มานะฮะจะบวก elemental damage แล้วก็ damage ระยะใกล้อีกด้วยนะฮะส่วน crawl tree อันนี้เนี่ยมันจะลด max HP ซึ่งผมไม่ต้องการเนี่ยผมต้องการ HP เยอะๆนะฮะและไปกันต่อครับ wave ที่ 3ข้าก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตามมาดิเรานะเนี่ยจะแบบพุ่งมั่วๆซั่วๆไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เลือดของเรายังน้อยอยู่เว้ยถึงแม้ว่าค่า regen อุ๊ย damage 54 แล้วเหรอ เห็นปะการระเบิดของเขานี่รุนแรงมากๆเลยเห็นไหมนี่ไง เดี๋ยวผมว่าเราอาจจะต้องเพิ่ม armor อีกสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะให้ armor ของเรานะเนี่ยกัน damage สัก 50% นี่ไงพูดถึง armor ก็มาเลยนะฮะแล้วบวกหลบหลีกอย่างนั้นเหรอไม่เอาเอาหลบหลีกมาทำไมเราเอาบวก armor อีกก็แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะ reroll สักทีนึงเอาสเตียรอยมาเพราะว่ามันจะบวก2 Max HP แล้วก็ melee damage อีก2ถึงแม้ว่าจะลด Attack Speed ไปแต่ ถามว่าเรามีมือมีเท้าไหมไม่มีเอ้ยมีเท้าแต่ไม่มีมือไงเราไม่ต้องโจมตีอยู่แล้วนะและอันนี้บวก Max HP ลดเปอร์เซ็นต์ damage อย่างนั้นเหรอไม่อยากจะเอามาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันลด damage ของเรานั่นเองนะส่วนเลนอันนี้เนี่ยลด range นะฮะแต่มันจะบวก damage ให้เราเอามาแล้วก็ไปกันต่อเลยฮะ เอาล่ะตอนนี้เลือดเราอยู่ที่41แล้วก็ ไอ้ <laughs> นี่มันพลิ้วจังวะ จะหนีไปไหนแล้ว63 damage แล้วฮะ มานี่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 มันนี่ไง ต้นไม้ต้นไม้วิธีการตีต้นไม้สำหรับตัวนี้นะฮะก็คือเราเนี่ยจะลากศัตรูมาแล้วก็มาระเบิดข้างต้นไม้นั่นเองนะฮะใช่เพราะว่ามันไม่สามารถตีเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ตัวนี้มานี่เดี๋ยวนี้นะอย่างนี้เรียบร้อยได้กล่องมา1กล่องเอาละ Ritual นะฮะหรือว่าพื้นที่ในการทำพิธีกรรมเนี่ยจะบวก 6% damage บวก lifesteal นะฮะแล้วก็ Engineer ซึ่ง2อันล่างเนี่ยไม่ส่งผลกับเราแต่ 6% damage เนี่ยส่งผลอย่างแน่นอนและเดี๋ยวเราเอาเป็น HP Regen มาก่อนนะตอนนี้เลือดเด้งเท่าไหร่วะเนี่ย 2.5 27 อย่างนั้นเหรอผมคิดว่ามันยังไม่เพียงพอเอา Alien Worm มาด้วย reroll และเอา อันนี้ดีกว่าไดนาไมต์ฮะคุณผู้ชมฮะผมบอกแล้วว่าของดีเพราะว่ามันจะบวก 15% Explosion Damage นะฮะมันทำให้ damage ระเบิดของเรานั้นเนี่ยแรงยิ่งขึ้นซึ่ง 77 แล้วว่ะมา ปั้งเขาให้ ปั้งเขาให้ แล้วก็ปั้งเขาให้ ไอการระเบิดของเรานี่มันมี critical ด้วยอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าการที่เราโดนโจมตีก็นับเป็นการโจมตีศัตรูใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเราบวก cri เนี่ย damage ในการระเบิดของเรามันจะติด cri ด้วยใช่ไหม และติด cri เนี่ย damage มันก็จะคูณเป็น2เท่าใช่ไหม น่าสนใจอยู่นะแต่เอา HP Regen ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะปลูกพืชบนหัวไปด้วยแล้วเดี๋ยวเอาเจ้านี่มาดีไหมเอาเจ้าเม่นตัวนี้มาด้วยก็แล้วกันนะฮะเอามาบวก damage ถึงแม้ว่าจะลด regen ของเรานิดนึงแต่ตอนนี้ regen ของเรานี่วิละ3นะฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าอุ้ย ไดนาไมต์อีกแล้วแล้วไปกันต่อครับตังค์หมดแล้ว เก็บไว้ซื้อแบบของจำเป็น เอาพุ่งมาดิพุ่งมา damage 99 แล้วอะบอกแล้วว่าการระเบิดของข้านั้นมันช่างรุนแรงเป็นยิ่งนะการที่พวกแกนั้นพุ่งทะยานเข้ามาหาตัวข้าเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง อุ้ยเอาเรื่องฮะคุณผู้ชมฮะตัวนี้ และเราก็ผ่าน wave 6ไปอย่างง่ายดายนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาบวก2 regen มาก็แล้วกันเอาบวก damage อันนี้เหรอลด range เราเป็นการระเบิดรอบตัวอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่มันลดระยะการระเบิดของเรานะเอาเป็น acid มาก็แล้วกันนะฮะเอามาบวก Max HP แล้วเดี๋ยวเราเอาเก็บไอ้เจ้าพืชอันนี้ไว้ที่เราจะไว้ปลูกบนหัวแล้วก็กะโหลกแพะอันนี้ด้วยเผื่อไว้ว่าเราจะเอามาบวก damage ระยะใกล้ของเรายังไงล่ะเอาล่ะ อุ้ย damage อยู่ที่105บอกเลยว่าระเบิดตายทุกตัวฮะ เดี๋ยวเขาจะลากพวกแกนั้นมารวมกันเป็นหมู่คณะนะแล้วก็ระเบิดฌาปนกิจไปทีเดียวเลยใช่และตอนนี้มันฝรั่งสายดุของเรานั้นก็ได้เปลี่ยนหน้าตาไป ดูไม่น่ารักเลยอะใช่ไหมดูมันตาแบบบวมๆเป่งๆแล้วก็น้ำลายไหลยืด <laughs> น่าเกลียดมากเลยอะกำลังตอนแรกมานี่อย่างเท่เลยนะมีอะไรแบบคาดตามีหนามออกมา ตอนนี้ไม่เท่แล้วไม่เท่แล้วอะไม่ชอบเลยเฮ้ยทำไปเล่นไปคุณผู้ชมฮะสังเกตเห็นเลือดของเราไหม ลดลงไปต่ำกว่า20แล้วนะทำเป็นเล่นนะแสดงว่าเรายังประมาทไม่ได้นะเดี๋ยวเราเอาบวก damage ระยะใกล้มาเอา Attack Speed ไม่เอา Armor มาบ้างดีกว่านะเพราะว่าการที่เรานะเนี่ยรับ damage เยอะเนี่ยเราควรจะมีอะไรที่มาป้องกันตัวเองบ้างนะไม่งั้นเนี่ยวิ่งกระแทกกระแทกกระแทกเนี่ยดีไม่ดีอยู่ๆตายขึ้นมานะเอาสเตียรอยด์มาอีกอันนึงนะฮะบวก2 Max HP แล้วก็ melee damage นะฮะ reload สักทีหนึ่งซิเอ้ย Plastic Explosive อันนี้ บวก25 Explosion Size หรือว่าระยะการระเบิดของเรานั่นเองคุณผู้ชมฮะล็อกไว้และก็ Black Belt อันนี้สายดำล็อกไว้นะฮะบวก XP ของเรานะฮะแล้วก็บวก3 melee damage อีกด้วยล็อกไว้2อัน มาดูกัน wave ที่8ก็ไม่น่าใช่ปัญหาพุ่งชนทีละ4อย่างนั้นเหรอ3 5 6 7โอเคสังเกตเลือดด้านซ้ายบนฮะ เด้งกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่เจอเยอะเกินไปหรือว่ารับ damage เยอะเกินไปผมคิดว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรฮะในตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้ damage ของเรามันรุนแรงมากอยู่แล้วเราไปเน้นอะไรที่ทำให้ตัวเราแข็งแกร่งระยะยาวน่าจะเป็นเรื่องดีจริงไหม speed เอย armor เอย HP เอยอะไรแบบนี้นะฮะไอตัวยิงๆนี่น่ารำคาญชิบเป๋งเลยมันขี้ขลาดมากๆมันอยู่ไกลแล้วมันแบบไม่ยอมมารับ damage กับเราและแถมคอยโจมตีเราด้วยให้ตายเซ่เอาละแต่เราก็สามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับคุณผู้ชมฮะอันนี้รูปปั้นอันนี้เนี่ยบวก attack speed นะซึ่งไม่ต้องสนใจเลยแต่มันต้องยืนเฉยๆด้วยซึ่งก็ยิ่งไม่น่าสนใจเข้าไปอีกนะฮะบวก armor มาก่อนตอนนี้กันมา 53% เหรอ สัก 60% เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีเอาเป็นพลาสติกexplosion นะฮะไม่ใช่สิมันคือ plastic explosive นะฮะมันจะบวก 25% explosion size หรือว่าระยะการระเบิดของเรานั่นเองแล้วก็ black belt มาตามที่บอกไว้นะฮะและเดี๋ยวเราอันนี้ blood donation อันนี้เนี่ย เราจะโดน1 damage ทุกๆวิถ้าอย่างนั้นตัวเรามันจะแบบระเบิดตลอดเวลาป่ะวะคุณผู้ชมฮะเฮ้ย มันดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะแต่เลือดลดนะ HP Regen ของเราอยู่ที่ 3.67 ทุกวิลด1ก็เป็นบวก2ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเราฮะคุณผู้ชมฮะ อันนี้ผมก็ไม่เคยลองที่ไหนมาก่อนนะเนี่ยนี่จะเป็นครั้งแรกที่เรานั้นจะลอง combo นี้คือการระเบิดทุกวินาทีที่มันเดินไปโดยที่ไม่ต้องโดนศัตรูนั้นพุ่งทะยานใส่เว้ย อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เห็นปะเราโดน damage ศัตรูเนี่ยโจมตีทีละ3ใช่ไหมเราถึงจะสามารถทำ damage ได้ขั้นต่ำเนี่ย3 4แต่ถ้าเราเอา blood donation มาเมื่อกี้การบริจาคเลือดเมื่อกี้ เราจะโดนวิละ1แต่เรานั้นเนี่ยจะโจมตีแบบฟรีตลอดทุกๆ1วิ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีคุณผู้ชมฮะอยากให้ถึง wave ต่อไปแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วสังเกตหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะว่าระยะการระเบิดของเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เห็นปะเห็นปะว่ามันใหญ่ขึ้น เนี่ยระยะมันปุ๋ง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 อ่ะมันกว้างขึ้นนะเห็นไหม กว้างขึ้น 25% นะฮะเดี๋ยวถ้ามันตกอีกสัก3อันเงี้ย4อันเนี่ยมันจะบวกเป็นแบบ 100% แสดงว่ามันจะต้องไกลมากๆแน่ๆแล้วมันจะโผล่มาถึงเหรอวะอันนี้อะไรมาเนี่ยบวก4 Elemental Damage HP Regen ลดศัตรู10ลดศัตรู 10% อย่างนั้นเหรอแต่ผมเนี่ยชอบศัตรูเยอะๆไงฉะนั้นเอาออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาบวก Regen มาอีกก็แล้วกันนะฮะและเดี๋ยวเราเอาเป็น Reload เอาเป็น speed มาผมต้องการวิ่งเร็วๆและเอา Blood Donation มาก็แล้วกัน Power Generator อันนี้เนี่ยบวก 1% Damage ทุกๆ1 speed ที่เรามีฉะนั้นตอนนี้เราบวก9ก็จะบวก9ลด5ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นสายวิ่งไวส่วนอันนี้ Gentle Alien จะบวกศัตรูเพิ่มมากขึ้นผมคิดว่าเราไม่ควรจะไปเสี่ยงกับมันในตอนนี้นะฮะเราอาจจะไม่ไหว reload สักทีหนึ่งซิเอ้ยกุญแจมืออย่างนั้นเหรอมันน่าสนใจมากแต่เลือดของเรายังน้อยอยู่นะเอาไว้ก่อนก็แล้วกันอันนี้สร้อยคออันนี้นะฮะบวก3 Max HP 3% Damage Armor แล้วก็ speed เอามาเลยแล้วก็เอาพืชปลูกบนหัวด้วยตอนนี้ regen ของเรา 4.38 ลด1ลด1ใช่ไหมเพราะว่าเรานี่ไง เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วไม่ต้องชนศัตรูแล้วเดินหนีอย่างเดียวก็ได้ตอนนี้ ถ้ามันเข้ามาในระยะก็โดนแน่ๆคุณผู้ชมฮะ ผมว่า perfect เลยนะ แล้วถ้าเราเพิ่ม regen ไปมากกว่านี้ บอกเลยว่ายังไงก็ไม่ตายอะ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด combo บริจาคเลือดสร้าง damage นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆข้าไม่เคยคิดเลยว่าเราจะสามารถทำ combo อะไรแบบนี้ได้อะ ไม่น่าเชื่อฮะไม่น่าเชื่อเอาต้นไม้ก่อน นี่เราก็สามารถตีต้นไม้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องรับ damage ได้เลยนะเนี่ย perfect เรียกได้ว่าเป็น combo ที่ perfect มากๆบอกเลยว่าตอนนี้คุณผู้ชมจะต้องแบบเตรียมนิ้วอยู่บนคีย์บอร์ดนะไม่ว่าจะเป็นบนมือถือหรือว่าบนคอมนะฮะ ต้องเตรียมพิมพ์คำว่าอัจฉริยะแล้วนะเพราะ combo นี้เนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าผมน่าจะเป็นแบบบุคคลแรกที่คิดค้นเรียกได้ว่าเป็นไอน์สไตน์ทางด้าน Brotato เลยก็ว่าได้คนอะไรมันอวยตัวเองขนาดนี้วะเนี่ยล้อเล่นนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะมาอันนี้การหลบหลีกไม่เอานะฮะ Elemental Damage อันนี้ก็ยังไม่เอาระยะการโจมตีก็ยังไม่เอาเอา Max HP มาดีกว่านะฮะเราต้องการเลือดเยอะๆนะส่วนของอันนี้ยังไม่น่าสนใจ reload สักที Max HP เป็น Alien Baby อย่างนั้นเหรอบวก5ศัตรูที่จะวิ่งไวยิ่งขึ้นซึ่งไม่น่าใช่เรื่องดี reload เอ้ยเห็นอะไรไหมคุณผู้ชมฮะ Alien Magic อันนี้บวก8 Max HP 3 HP Regen เอามาแล้วก็ไดนาไมต์รอเราอยู่นะฮะล็อกไว้ก็แล้วกันและไปกันต่อครับ ไดนาไมต์จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 15% ใช่ไหม เฮ้ยไอ้นี่ไม่ตายนะเนี่ย ไอ้ตัวนี้ต้องโดน2รอบเว้ย มันถึกมากครับคุณผู้ชมฮะไอตัวที่มาพร้อมกับกระดูกของเขากระดูกซี่โครงของมันช่างแข็งแกร่งเป็นยิ่งนัก บอกเลยว่าข้าจะไม่ยอมข้าจะต้องทำ damage ให้มากกว่านี้ใช่200พอไหมคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวซื้อไดนาไมต์มาเนี่ยผมคิดว่า damage น่าจะพุ่งถึง200นะ เดี๋ยวมารอดูกันฮะ บอกเลยว่าการที่ผมเลือกหยิบ speed มานะเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะผมหมั่นไส้ไอ้ตัวที่มันแบบ คอยวิ่งที่มันเหมือนงูเนี่ยเห็นไหม ที่มันคอยวิ่งยิงจากระยะไกลอ่ะมันชอบวิ่งหนีเราเว้ยฉะนั้นเนี่ยการที่ผมหยิบ speed มาเนี่ยเพื่อที่ฆ่ามันโดยเฉพาะนะฮะ ความหมั่นไส้ล้วนๆบวก9 Max HP นะฮะหยิบมาเลยก็แล้วกันเอาไดนาไมต์เนี่ยดูดิตอนนี้การระเบิดของเรา172หยิบไดนาไมต์มา191ยังไม่พอ reload สักทีหนึ่งซิไหนดูซิเอา Alien Worm มานะฮะตอนนี้บวก Max HP แล้วก็ regen แล้วเดี๋ยวเราเอาเป็นกระโหลกแพะมาดีกว่านะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะไปลด range damage ของเรานะซึ่งไม่ดีเอ้ยแว้นไม้อย่างนั้นเหรอน่าสนใจแต่มันแพงไปไม่เอาดีกว่าและเดี๋ยวเราเอาเป็นยังไม่ถูกใจ reload อีกทีหนึ่งซิเอ้ยฟรี reload เอามาดีไหมเอามาก็แล้วกันเผื่อไว้นะถึงแม้ว่าเราจะแลก ตกใจทุกทีเลยเวลาเราโดน damage เนี่ยทำไมมันต้องแบบสั่นสะเทือนเลือนลั่นขนาดนั้นด้วยวะเนี่ยฮะเฮ้ย damage เป็น207แล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไอ้ตัวนี้มันตายไหมลองเช็คสิไม่ตายเว้ยเลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย400อย่างนั้นเหรอ ไม่น่าถึง400เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมัน170กว่ามันโดน2ทีตายแสดงว่าเลือดมันต้องอยู่ประมาณ300เว้ย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำ damage ให้มากกว่านี้มากกว่า200เอาสัก400ไปเลยเอาให้มันแบบทีเดียวตายฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องการแบบทีเดียวตายทุกตัว เอาล่ะแล้วก็ผ่านมาแล้วบวกมา2เวลคุณผู้ชมฮะเอาเป็น HP Regen นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาบวก 12% damage มาเลยเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่า damage ของเราเริ่มเยอะแล้วการบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่คุ้มกว่านะเอาปลูกพืชบนหัวไปด้วยนะฮะเราจะได้แบบมี regen แบบแรงๆ 5.71 อย่างนั้นเหรอ ผมอยากได้มากกว่านี้เอาหนอนไซคลอปมาด้วยนะฮะบวกอีก 12% นะลด range ของเราไปซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่น่าส่งผลเกี่ยวกับระเบิดของเราอยู่แล้วนะและเดี๋ยวเราเอาเป็นเจ้า Little Monkey Dude มากันแล้วกันนะ reload สักทีหนึ่งซิต้นไม้ไม่จำเป็นลดราคา item เผื่อไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตังค์มันเหลือนิดเดียวอยู่แล้วนะ wave 13อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่น่ามีปัญหาอะไรตอนนี้ damage อยู่ที่267ไอตัวกระดูกไปไหนวะเนี่ยฮะเฮ้ยไอตัวถึกๆมันไม่อยู่อ่ะคุณผู้ชมฮะสำหรับใน wave นี้มันไม่มาแต่เมื่อกี้ไอตัวใหญ่ที่มันใส่หัวกะโหลกเนี่ยมันโดน2ทีไม่ตายนะ แสดงว่าอะไร แสดงว่า damage ของเรามันยังไม่พอยังไงล่ะเราต้องเพิ่มมากกว่านี้คุณผู้ชมฮะเราต้องเพิ่มมากกว่านี้ผมบอกเลยว่าเราจะไม่หยุดแค่นี้อย่างแน่นอน หรือว่าเราอาจจะต้องไปเร่ง damage เพิ่มขึ้นมาแต่ตอนนี้ผมว่า regen เลือดกับเลือดเยอะของเราเนี่ยมันควรจะมากกว่านี้ก่อนเห็นไหมตอนนี้เลือดของเราเนี่ยมันลดนะเนี่ยทำเป็นเล่นมันลดหายไปเป็นครึ่งอยู่นะ 65 อย่างนั้นเหรอ อันตรายอยู่ อันตรายอยู่ ยาพิษอันนี้ลด regen นะฮะ ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ บวก 4 regen มาก่อนเลยก็แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้บวก armor ไม่เอา reroll ฟรี1ที reroll ฟรีอันนี้เหรอ เอามาก็ได้ Black Belt อันนี้จะบวก XP ของเรา 15% แล้วก็3 melee damage เอามา และเดี๋ยวเราเอา 6% damage กับ lifesteal ซึ่ง 6% damage กับ lifesteal อย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันแพงไปนะ อันนี้มาน่าสนใจนะฮะสำหรับแคมป์ไฟของเรา Elemental Damage กับ 2 HP Regen ลด speed ลงไปนิดนึงก็ลดไป 2 ใช่ไหม เอามาก็ได้ แล้วก็ reroll อีกทีนึงซิไหนดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้างไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอ อีกที Sad Tomato บวก 8 HP Regen นะฮะ เริ่มต้น wave ด้วยเลือดที่ลดไป 50% ผมว่ายังไงก็คุ้มนะฮะ ล็อกไว้เลย และไปกันต่อครับ เฮ้ย แล้วจะว่าไปนะฮะ เราต้องเลี้ยง speed ของเราไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยมี item ชิ้นหนึ่งนะที่จะบวกเปอร์เซ็นต์ damage กับspeed ของเรานะ ฉะนั้นเนี่ย เราห้ามลด speed ไปมากกว่านี้แล้ว ตอนนี้ speed เราน่าจะลดอยู่ที่ประมาณ 10 มั้ง ใช่ป่าวะ ใช่แหละ เออ ใช่แหละ ผมว่าไอ้ blood donation เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะ บางทีเนี่ยเราสามารถกำจัดศัตรูได้ก่อนที่จะโดน damage ด้วยซ้ำนะ ถึงแม้ว่าบางทีมันจะโดนด้วยก็ตามนะ <laughs> ใช่ มันก็นั่นแหละ แลกๆกันไปฮะคุณผู้ชม ถือว่าคุ้มฮะ ได้ค่า harvest มาถึง 40 ด้วยกันนะ ถึงแม้ว่า จริงๆ มันก็ไม่ได้จำเป็นกับเราขนาดนั้นก็ตาม แต่มันอาจจะทำเงินให้เราได้เยอะเลยนะเว้ย เออ ใครจะรู้วะ ปุ๋ยอันนี้จะบวก harvest ให้เราซึ่งไม่ต้องการครับ เราต้องการ armor อย่างนั้นเหรอ เอา armor มาอีกนิดนึงก็ได้ และเอา Sad Tomato มาอันนี้ ตอนนี้ wave ที่ 10 กว่าใช่ไหม ถ้าเอาอันนี้ไปมันก็อาจจะคุ้มค่าก็ได้ฮะคุณผู้ชมฮะ reroll ฟรีสักทีหนึ่ง และก็มีอะไรน่าสนใจไหมยังไม่มี ไปกันต่อครับ ดูเลือดเด้งครับ ดูเลือดเด้งครับ บรา perfect perfect ไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ ตอนนี้ wave ที่ 15ฮะเราก็น่าจะผ่านไปได้อย่างง่ายดายแต่ตัวยิงๆมันเยอะจังวะเนี่ยนะต้องรีบจัดการมันสักหน่อยละไหนมาดิ ผมว่าเราต้องเพิ่ม speed อีกนะ เอาไว้วิ่งจัดการไอ้ตัวยิงๆเว้ย เออเนี่ยมันโผล่มาเยอะไปหมดเลยเนี่ยเกะกะ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมายิงฉันเว้ย นี่ไงวิ่งไปโดนได้ต้นไม้เปล่าวะเมื่อกี้ เออแต่ตอนนี้บวก Max HP อย่างนั้นเหรอ ก็น่าสนใจนะ เอามาก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะ และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ย reroll Wisdom บวก 5% damage ทุกๆ 5 วินาทีไม่เอาดีกว่านะฮะ บวก5 Harvest ลดศัตรูไม่เอา เราต้องการ Alien Magic เนี่ยแหละของดี คุณผู้ชมฮะ บวก Max HP แล้วก็ 3 HP Regen แล้วก็ Cyclops Worm อีกแล้ว เดี๋ยวนะ กี่ตัวแล้ววะเนี่ย อ๋อ 1 ตัว นี่เป็น 2 บวก 12% damage เอามาด้วย แล้วก็ตังค์หมดแล้ว ตอนนี้ค่า Regen ของเรา 7.9 HP 115 เอาอะไรมาตายคุณผู้ชม แต่ค่ายนี่ก่อน ไอตัว buff ไอตะปุ่มตะปับ น้องนัก buff เราต้องรีบกำจัดมันนะคุณผู้ชมฮะ เพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้ศัตรูของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีก อาจจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอนเลยล่ะ จะว่าไปเดี๋ยวผมนี่ลืมดู damage ตัวเองเลยนะตอนนี้การระเบิดของเราอยู่ที่325ใช่ไหมจากการดูแล้วเนี่ยใช่325นะถือว่าเราน่าจะสามารถฆ่าได้ มันมีตัวไม่ตายอยู่เมื่อกี้ ผมสังเกตเห็นมันมีตัวไม่ตายอยู่ไอตัวใหญ่นี่มันไม่ยอมตายมันอึดถึกทนเสียเหลือเกินเราอาจจะต้องเพิ่ม damage มากขึ้นคุณผู้ชม ใช่ข้าจะไม่ยอมให้มีใครรอดพ้นไปจากการระเบิดนี้แม้แต่ตัวเดียวเอ้ยไอตัวเขียวไอตัวเขียวมานี่ มันต้อง drop ของค่ะมานี่ไม่ตายมันไม่ตายมันตายแล้วแต่ไม่ drop ของ อย่างว่าแหละความโชคดีของเรามันต่ำไง range damage ไม่เอานะฮะเรานั้นเนี่ยจะเพิ่มเป็นที่ regen ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนะ regen 8แล้วเหรอเฮ้ย blood donation blood donation อีกอันหนึ่งเอาไปก็เป็นลด2แต่มันบวกแค่ค่า harvest นะมันไม่ได้แบบช่วยอะไรเราดีขนาดนั้นนะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะเอาออกไปก่อนละแคมป์ไฟมานะฮะมันลด speed เอาเว้ยเอาเป็น acid ดีกว่านะฮะบวก HP นะฮะมาถึง8ด้วยกันแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ลด speed ไม่เอาดีกว่ามีอันไหนเพิ่ม speed ให้เราบ้างครับเนี่ยไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอไม่มีเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะไม่มีอะไรเพิ่ม speed อันนี้ไง Terrify Onion เนี่ยหรือว่าหัวหอมพิฆาตเนี่ยหัวหอมน่ารังเกียจอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะแล้วก็น้องกล้ามของเราล็อกไว้2อันฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะหัวหอมมันซื้อได้เลยนี่หว่า ซื้อมาเลยครับตอนนี้ speed เป็น14บวก damage เพิ่มไปอีกนะฮะเพราะว่าเรามีเจ้านี่ Power Generator บวก damage ไป 14% แล้วนะตอนนี้มา แล้วตัวถึงมาละไหนดูดิ เฮ้ยไม่ตายว่ะเลือดมัน400แน่ๆคุณผู้ชมฮะหรือว่า500วะ อาจจะถึง500อาจจะถึงผมว่าถึงแน่ๆ แต่ไม่ต้องห่วงครับผู้ชมฮะผมว่าเราน่าจะสามารถจัดการมันได้ก็แค่ระเบิดเพิ่มขึ้นไงก็แค่เดินชนมันอีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะฮึ เอาละ5 4 3มาดิมันเริ่มเยอะแล้วว่ามันเริ่มเอาไม่ลงแล้วนะคุณผู้ชมฮะมันเริ่มเอาไม่ลงแล้ว เอาเอ้ยอะไรวะเนี่ยคราวอย่างนั้นเหรอไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ reroll สักทีหนึ่งสิเอ้ย Alien Eye อันนี้เนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์เรามากๆนะเพราะว่า damage เจ้า Alien Eye เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลือดของเรานะคุณผู้ชมฮะแล้วมันจะยิงออกไปรอบตัวซึ่ง110 damage ถือว่าเยอะมากฮะแล้วก็ Triangle of Power 20% damage ลด 2% เมื่อเราโดน damage บอกเลยว่าถ้าใครที่หยิบชิ้นนี้มานะกลั้นหายใจตายซะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรานั้นเนี่ยมี Blood Donation อยู่เราจะโดน damage 1แล้วก็เราเนี่ยเน้นชนศัตรูใช่ไหมฉะนั้นถ้าหยิบมาเนี่ย damage ไม่เหลือแน่ๆไปกันต่อครับ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามานี่ไอตัวนี้ตีแรงจังวะเนี่ยโดนทีละ9เราจะไม่โดน damage จากมันแน่ๆฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องหนี เราต้องไปโดนชนตัวอื่นละไม่ก็ให้ตัวเรามันระเบิด donation ไป อย่าไปชนมันนะไม่คุ้มมันแรงมาก9ตัวถ้าชน damage ตัวละ9ใช่ไหมถ้าชน10ครั้งนี่เรียกว่าเจ็บหนักนะ90แล้วอะหายไปเกินครึ่งอะ จากนั้นเราวิ่งล่อมันนะ วิ่งล่อแล้วก็ระเบิดวิ่งล่อแล้วก็มันโดนทีเดียวตายอยู่มันโดนทีเดียวตายอยู่ ไอตัวยิงๆนี่ก็น่ารำคาญเหลือเกินวะเนี่ยอ่ะรีบไปกำจัดพวกมันก่อน เราต้องเพิ่ม speed มากกว่านี้แล้วล่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นเฮ้ยคุณผู้ชมฮะสำหรับ wave ที่ 18 นี้นะฮะผมบอกเลยว่านับเป็น wave ที่อันตรายเอาเรื่องนะฮะดูเรื่องของเรานี่หายไปเกินครึ่งอีกนะเนี่ย นี่มีทั้งตาเอเลี่ยนทั้งการพุ่งชนอันนี้ไม่เอานะ gummy bear อะไรก็ไม่รู้อันนี้บวก4 damage อย่างนั้นเหรอมีอย่างอื่นไหมน่าสนใจกว่านี้มีไหม 12% damage เอามาน่าสนใจกว่า Alien Eye อีกอันนึงเอามาด้วยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็แคมป์ไฟลด speed ไม่เอาเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาไปที่ Ritual อันนี้นะฮะล็อกไว้บวก 6% damage และเอา Terrify Onion มานะไหนดูซิตอนนี้ damage ระเบิดอยู่ที่ 409 นะฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าเยอะอยู่นะไปกันเลย มาเลือดเด้งมา เอเลี่ยนอ่ะเอ้ย Alien Eye มันจะออกเป็น2ก้อนป่าวะ มันเหมือนออกทับๆกันยังไงไม่รู้เนี่ย ไอ้2ก้อนเรามันมีประโยชน์แน่ๆใช่ไหมการเอามา2อันนี่คุ้มแน่ๆใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเอามาแบบไร้ประโยชน์ไม่เอานะ ไอ้ตัวใหญ่มันก็ยังไม่ตายว่ะคุณผู้ชม500พอไหม400ไม่พอ มันโดน2ที ผมว่าเลือดมันต้องแบบ500แบบอย่างต่ำไว้คุณผู้ชมฮะ500แน่ๆ หรือว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุก wave อยู่แล้ววะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะเอาเป็นว่าช่างมันเราก็แค่พุ่งชนมันจนกว่ามันจะตายแค่นั้นเองเอาละฮะวิสุดท้ายนะสำหรับใน wave ที่19นะก่อนที่เราจะไปพิชิตบอสกันมาดูกันว่า เราจะได้อะไรกันมาบ้าง Max HP อย่างนั้นเหรอไม่เอา Armor อย่างนั้นเหรอไม่เอามี Regen Melee Damage อันนี้เนี่ย มันจะทำให้ damage ของเรารุนแรงมากเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะตอนนี้ regen ของเราอยู่8ผมอยากได้ regen มากกว่ามีไหม regen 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 ไม่มี คือกดจนตังจะหมดแล้วนะเว้ยเอ้ยขอ regen 3 regen ก็ยังดีฮะคุณผู้ชมเฮ้ยโอ้ไม่น่ามัวแต่เอา regen เลยนะคุณผู้ชมฮะแต่ใครจะรู้ว่าแบบถ้าสมมติเราไม่เอา regen แล้วเรามาจะได้แบบกุญแจมือเนี้ยบวก8บวก8บวก8คือถ้าสมมติเราได้3อันนี้มาผมบอกเลยว่า damage ของเราเนี่ยน่าจะพุ่งถึงแบบ600อะ re ได้ไหม re แบบย้อนกลับไปเลือกใหม่เมื่อกี้ได้ไหม ไม่น่าได้แล้วตอนนี้ตังเราก็ไม่เหลือแล้วนะแล้ว wave ต่อไปคือ wave สุดท้ายแล้วไม่มีโอกาสให้เรานั้นทำอะไรแล้วแม้แต่นิดเดียวตอนนี้เลือดเด้งของเราอยู่ที่ 8.9 ต่อวินาทีแต่มีลด1จาก Blood Donation นะฉะนั้นก็ตีไปว่าเรานั้นเนี่ยจะเลือดเด้งอยู่ที่ 7.9 ก็ 8 นั่นแหละอ่ะเอาเป็นว่ามาดูกันครับว่าเขาจะพิชิตบอสได้หรือไม่มา เอาแล้วเจ้าบอสเข้ามาแล้วนี่ไงไม่ต้องชนบอสด้วยนะฮะเนี่ย ไม่ต้องรับ damage ไม่ต้องรับโดนว่ะ12อุ้ยโดนอีกแล้ว หลบให้ดีครับคุณผู้ชมฮะหลบให้ดีหลบให้ดี เราจะรับ damage ของเราเองโอ๊ย13ทำไมมันแรงขึ้นมาอ่ะโอ๊ย12โอ๊ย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  เรารับ damage ทีละ1พอ damage จาก Blood Donation ฮะเฮ้ยเลือดมันเหลือครึ่งนึงแล้ว แกจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ยแกไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีครับผมเหลือเวลาอีก1 นาทีเราจะพิชิตมันได้หรือไม่เอาละแกไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีข้าเดินพุ่งชนแกได้เลยนะเจ๊บอกให้นี่ไง นี่ไงเอาบัตร donation ไปกินเอาการบริจาคเลือดของข้าและการระเบิดของข้าไปกินจะหนีไปไหนแล้ววะเฮ้ยไม่ยอมจำนนแม้แต่โดยดี นี่ไงเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะโอ้เป็นการพิชิตบอสที่ง่ายดายยิ่งนักนะฮะบอกเลยว่า combo นี้สุดจัดมากๆและสุดท้ายมันฝรั่งซ้ายกระทิงดุของเรานั้นก็สามารถไล่ขวิดศัตรูทุกตัวที่ขวางหน้าและพิชิตด่านDanger 2ได้เป็นที่เรียบร้อยและสำหรับ Brotato ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะส่วนใน part หน้านั้นเนี่ยมันฝรั่งผู้โชคดีตัวไหนจะได้รับเรื่องมาอย่าลืม comment แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ bye จ้า